กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้ฟื้นฟูแค่แข็งแรงนะคะมีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะฟื้นฟูถึงขั้นเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะใครที่ป่วยบ่อยลองทานดูนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละนะคะ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องลดพิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ รวบลูกหนี้ให้แล้วนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับสาวฮอตคนนี้ลิลลี่เหงียนนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พญาไทนะคะนำหมายจับนะคุณผู้ชมนะคะไม่ได้ไปจับลิลลี่เหงียนนะคะแต่ไปบุกจับอดีตนางงามเวทีดังณคอนโดหรูย่านรัชดาในคดีพรบว่าด้วยเรื่องของความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คนะคะกรณีกู้ยืมเงินนะคะลิลลี่เหงียนมูลค่าสี่ล้านบาทขาดตัวแล้วนัดผิดชำระนะคะไม่ยอมจ่ายตามสัญญาเป็นเวลายาวนานเกือบห้าปีนะคะจบจนมีการฟ้องศาลและก็มีการออกหมายจับเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทั้งนี้ลิลลี่เหงียนนะคะได้นัดผู้ต้องหานะคะมาเจอที่คอนโดเพื่อมาพูดคุยในเรื่องของงาน นั้นนางงามเหรอลัน ทำไมอ้วนจังอ่ะ มึงนางงามช้างเหรอเออเพื่อมาคุยเรื่องงานโดยวันเวลา สิบสองนาฬิกาผู้ต้องหาก็มาตามนัดนะคะมาตามนัดนะคะเธอไม่ได้มารายการนะคะเธอมาตามนัดนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำหลักฐานและก็หมายจับเข้าจับกลุ่มอดีตนางงามเวทีดังทันทีและนำตัวส่งพื้นที่สน.ห้วยขวางเพื่อลงบันทึกก่อนที่จะนำตัวส่งศาลนะคะคุณผู้ชมขาเธอมีหมายจับมาแล้วนะคะแต่เธอไม่ยอมใช้หนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจฝืดเคืองนะคะโดยทางด้านอดีตนางงามเวทีใหญ่เวทีดังนะคะได้พยายามนะคะไก่เกลี่ยลิลลี่เหงียนนะคะแต่ไม่สำเร็จเนื่องจากนะคะลิลลี่เหงียนเนี่ยนะคะเคยให้โอกาสไก่เกลี่ยมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ถูกหลอกซ้ำซากนะคะครั้งนี้จึงไม่ให้อภัยและก็เป็นไปเรื่องของตามของกฎหมายก็แล้วกันนะคุณผู้ชมขานะคะส่วนอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ก็มีภาพออกมาตามสื่อต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะน่าจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันเพราะว่าเป็นคนที่เคยรู้จักกันนะคะสำหรับปูมัณฑนาโฮซิรินะคะหรือปูมัณฑนาหิมะทองคำนะคะเบรกดราม่านี้ท่วมนะคะโชว์จูบสวีทหวานกับสามีหนุ่มหล่อนะคะแม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงมรสุมชีวิตกับคดีความเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวกับคู่กรณีนะคะแต่กระทั่งปูมัณฑนาก็ขอพักเบรกนะคะดราม่าชั่วคราวมาเปิดโหมดความหวานกับสามีหานหิมะทองคำนะคะ หลังใช้ชีวิตคู่กันมาอย่างยาวนาน ยี่สิบเอ็ด ปีนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าความหวานยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะโดยงานนี้ปูมัณฑนาก็ได้ลงรูปคู่กับ สามีของเธอเนี่ยนะคะสวีทนั่งอยู่บนตักของสามีพร้อมแสดงความรักต่อกันด้วยการกอดจูบนะคะกันอย่างหวานชื่นนะคะหวานชื่นเลยลิลลี่เหงียนว่ายังไงลูกหมีว่ายังไงบ้างนะคะไม่แคร์ดราม่าไม่สนไม่สนดราม่านะคะจูบให้เห็นกันไปเลยนะคะมีคนถ่ายรูปให้เห็นเลยนะคะว่าช่างมันฉันไม่แคร์นะคะทางด้านชาวเน็ตก็เห็นซีนนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสนั่นหวั่นไหวในทิศทางเดียวกันนะคะเรื่องปมดราม่าที่ยังไม่จบนั่นเองคุณผู้ชมขานะคะจะเป็นนี่ยังไงก็แล้วแต่แต่ความรักก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้คู่นี้ลดน้อยถอยลงไปได้นะคะคุณผู้ชมขาอีกหนึ่งข่าวทิ้งท้ายนั่นแหละเนาะหมอดูชื่อดังนะคะกฤษคอนเฟิร์มเมื่อเช้าโทรมาบอกว่าจะแต่งเมียนะคะวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะไอ้แปดตุลาคมบ้าง เดี๋ยวนะคะดิฉันดูแป๊บหนึ่งนะคะหมอกฤษคอนเฟิร์มนี่ก็เป็นน้องนะคะ น้องดิฉันเองนะคะก็จะแต่งงานกับเมียนะคะไม่รู้ว่าเมียใหม่หรือเมียเก่านะคะน่าจะเป็นเมียเก่านะคะเออนะคะก็จะแต่งงานนะคะเริ่มแต่งงานวันที่สิบเอ็ดตุลานะคะสิบเอ็ดตุลานี้นะคะรายละเอียดติดตามเพิ่มเติมได้นะครับเมื่อกี้เพิ่งบอกมานะคะสิบเอ็ดตุลาใช่ไหมลัน สิบเอ็ดตุลานะมึงจำไม่ถูกนะเออจะได้ไปงานมันมันบอกว่าเอาบัตรกี่ใบบอกว่าเอาบัตรสองใบนะคะสิบเอ็ดตุลานะลูกนะอ่ะนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะไม่รู้ว่าลูกโตแล้วนะคะแต่ก็ยังจะแต่งงานกันอีกนะคะสำหรับน้องชายดิฉันนะคะกฤษคอนเฟิร์ม เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพนะคะของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงมีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะดูแลลึกถึงเซลล์กันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพลองทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อเบอร์เดิมเลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวอะไรมาให้อัปเดตกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืม เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างอลัน เพจดังแฉ อะไรอ่ะ เพจดังแฉอะไรอ่ะลัน อดีตนางแบบเหรอ แย่งผัวชาวบ้านเหรอขู่เอาเงินแสนอ่ะจะเป็นใครติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ